สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเอฟซีสุขสุขคนก้าลังมากหอดบานพี่น้องเอ้ยวันนี้เดี๋ยวสิพาพี่กรมาเบิ่องอันคัวไม่ไผ่เนาะพี่น้องเป็นเนสื้อผ้สันเล่แล้วสั่งบางโต๊ะเด้อพี่กรเพิ่นก้าลังปูอ่าประมาณไม่เอินไม่พิ่นว่าน่าจะแล้วเพิ่นปูอันนี้เอาหอดบานไม่ไผ่ที่แรกว่าสิพาพี่กรไ,ไ,ไปลองแพะอยู่พุ่นแต่ว่า น่าจะบ,บ่ทันแล้วมือนี้มันมาขำไรเอาเป็นมืออื่นซะมีจี่คนนี่นนนนพอเกิดเหตุนี่ยแปดคนป่าชิตมันเที่ยวเป็นได้เดือนเอาเด้อเขาแหายเสียอยู่บ่เหรอ,อป่าชิตมันเสียเป็นได้เดือนเอาคนะุยก,กับเจ้าแน่นอนเจ้าก็เป็นหุ่นส่วน,นกันแ <c oughs> ล้วเห็ดอันนี้เนาะเพราะว่าปกติสามปีเห็ดต่อหมู่บ้านหนึ่ง บ่ไต่ไปว่าพี่กรณ์ไต่ไปผนกะไต่บ่ไปตีไปไปหาใส่หันเอากะวะล่ะระวังเด้อไม่อยากให้มีเหตุการณ์เน่นี่เด้อพาเอฟซีไทยมาบ้านแล้วก็เอฟซีไทยตกัวกันเอาแล้วนี่พี่น้องมันกะอันนี้เนาะพี่น้องมันบ่ักเด้อพี่น้องเด้อ วนนีี่หานะครับาติจัศนึนองันโทรศัพท์กระโด่ายากลดนนะยากโทรศัพท์โดอยาหสิไตไปดินกนนครับพี่น้องหาไอีก่อนเาคือเสี่ยนเถอะก่อนือเสี่ยนเถอะก่อนือเสี่ยนแทไอ้ไปตายหดูขงอนาคต เป็นจะเห็ดจังสีน้องพี่น้องแบบเอาเม่ไพสลับสลับกันจังสิล่ะเพื่อทุนแห้งอะายอันเอาระวังเ <c oughs> ด้อผิดก่นอ,ด <c oughs> อ,นอนเด้อเพิ่นอยากห่างเด้อเอาบอลมันไม่ใหญ่เพิ่นก็นใส่ห่างเสียวบ่ยย <c oughs> ผู้น้าผู้ไปถ่ายอผบ่ พี่วีิไม่ยืนถ่ายอยู่โทรศัพท์ชิลุดมื่อเลยเมื่อถ้าจะไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ขึ้นนะวันนี้มาสองรื่งเอายุ่นล่งสันรื่งหนึ่งอ่าครับเพื่อวันนี้ครับเพื่อนว่นนี้เบิ้งสิตใายคลิปนี่เออ มาโดรดมาเป็นยังดอกมึงจะขับไปขึ้นตีน้องอาตีบครับอานี้พันมาก,ก่อนเนาะพี่น้องเหอดก่อนรถบาสุกมีปัญหาขิงหัวว้าวถึงแล้วแต่ว่าเขาต้องไต่ครับขึ้นเรียบร้อยแต่ว่ามันขึอ้อยากอัน,นี้้วะอยากแขบเนาะพี่ก่อนเนะาะอยากแขบก็ปีเก่าพี่นอ้องเพราะว่าอัน ตอนปีก่อนนี่มันสีแบบเอาซาเล้งขามได้แต่ว่าซาเล้งข่อยหนาจะขาม不来ไ,ไปตัวซาเล้งคือสียงาวิวงามเด้อขอบอกวังเวียงยังบท่ทหอนี่เล็กหน่อยอาบน้ำพร้อมยัง <c oughs> อื่นตอนแรกจังไปลองแพนะเนาะปีก่อนคนแหลกได้ได้หนิเอฟซี FC ฟังไทยคนแหลกได้เสียด้วมาลองแพะอยู่บ้านผม มาเอาแน่มาเอาแน่มาเอาแน่มาแป๊บเดียวบอกกลับมาตะปอนี้ก็จะจีบไปผุ่นเด้ยบอลเขาทาเพื่ออ่านญี่ปุ่นทาเพื่ออ่านญี่ปุ่นแต่ว่าทาควายญี่ปุ่นจะอยุบบอลต่างกันรู้ว่าโอเคดีดีกว่าเก่าอยู่ดีกว่าเก่าอันไหนบรรยากาศบ่ ว่าตอนนั้นมันมืดดีตอ,อตอนนั้นพี่กรณ์แล้วมาเราเคยมาบ้านบาสุกเช่นึงนะพี่น้องแล้วมาพอดีมาพอดีคำคำมาอะไรก็เมื่อเนาะพี่กรณ์เนาะม,นมาแป๊บเดียวคือมาซ้ำนี่แล้วก็กินเข่าแล้วก็เมือม่อมาเจออะไว่าเจอเมื่อเมื่อถ้าหนังใจขาดรถที่ไลยเขาคิดเพิ่มอีกหมื่นนึงไปเลยเมื่อนี้ก็เลยนอนพี่นอนจกักคืนหนึ่งสองคืนหมื่นสิออนพาไปลองแพ้เอาหมื่อนี้บ่ราะท่านแหละอยวมันก็เสียีบรรยากาศจัเฉยเละ ลองแพย์ตำประคุงตำมานากินไปยัเมื่อหาคนของวันนี้เพื่อนกันจะเด็ดทางนะพี่น้องทางขึ้นเพื่อนต้องหดนรหนาอีกแล้วนี่โคตรหนาอีกเพราะว่ามันเป็นดินทรายมันเสียนะดรถมันติดขวด<ฮ>วันนี้เป็นกระทมเก็บเงินแต่่าท่านหัวาขาบริการเท่าไรต่อคนหนึ่ง<ฮ>หน่าจะขืนยุบิของมันแพง เดนียุให้เ็ดกจันนี้้วเยนะรอเจกเซ่อแล้วพี่น้องบ้านตังรางสี่คนนี้ที่แรกวันศภาพี่กรไปลองแพทจะรักะพันนี่รเอเ็กยนั่งเรือปกติะพัน์ไม่ใ้นั่งเื่อี่พี่น้องอเมซอนพี่กรสื่อหายวัฒนกิตั๊กแตะอยู่ป่าก็ เครื่อ,มองมายุามายะนี่จะเครื่องทำซุกเครืองเจ้าออนตีตมใช่ขวดี่ระสบอันเดียวใช่นี่เครื่องขวอันเดียวอาโปจะคืองอาโปพอดีเนาะไอซุกไอซุกใจ่าเหื่อเรื่องขอวันนี้เงินเทากห่นาะ ซ่อนกลางกลางนนังเส้เออไครเคยเห็นอือแต่ไม่ซ่อนกลางนังเส้หัวจาหมั้เสียพี่ชิเนี่ยเหรอเหอเนี่ยสวัสดีค่ะพ <laughs> ่กรณ์พยา,นาหน้าบ่ใครอายุพี่กรอ,อ์ฮะ อยากเรียนมือื่นมือื่นมือน่นแล้วพาไปก่อนขี่เครืองขึ้นไปลองแพ้ยู่คนพี่รองไปลองแพ้อยู่แั้นมันชิวิวก็ไม่ใช่งามเลมือนกันเอาปลาไปเผากินปา้าชิวิวก็ง่ายเลยจะใช่ไามเ,มาาเอาอย่างมอหนึ่งคอยให้แต่มอหนึ่งใหแล้วโคกบ่ให้ดอก เอาเว้ยสากูหายเว้ยสาเอาไปก็อยากขามเลยนี่ใหญ่เฮือนมาไหมฮักไปไว้อฮักไปไว้เต้เสียอนี่ยอีอเน่ยเสียนะนี่นะมึงจะฝาดเหเอาใส่นี่ให้กู เขาก็บาถือกได้องีงใจกูถอยกดขึ้นมาไปไปคนฟ้องเขา้นพจะคนโซ่อไมไปได้โมโหจะให้เดชซองอันตัวเขาไปเอคล้องไปร้ายเอ้ยยุ้ยสื่อไม่ มีหดพัดลบมอนกันใ้ันกได้พ้เยวนาทุีได้นสเลยอู้านุงตงติ้งพี่น้องเนี่ยผัวบบก็พัชชีเป็นอัตาโลได้อ่ะ ไปบ่รถหบ่ออบกหมดงอ้าวตื่นเบสไปโบเบสแล้วเออไปพี่ขึ้นก้อนอดก็บอก็บบกขี่รถจักรมากับซุปก่อนนี่ เก๋มึงก็ยืนมันก็ปาตีเก๋เระมันเห็นขับหลุดนึงตั้งพันเห็น่เป็นพันกงมนนแตีกวอะไรวะตีบกระตุกของอายล่ะกระตุกเนข้องอาเอาภาษาายเยจะพัดล่มก็เอาไว้ดอกอาเด้อตีมึงไงพี่ละคน้งมึงนางเยะวันงเยยังไไอ้เา่หด ไอเป็นคนที่อ่อนแอก็คนที่คนอ่อนแอเียจะบอกเอาเลงขอยได้สิมานึ่งเอาแสงมา่งเอางยังใรกัมันน่าจะว่าจะหายขอยคนขอยอยากได้จะอยากได้เห็นนีบอกหาไก่ในเด้ตีหาแมวมึงหามึงที่มาถามเราไอ้สูอีตีเอาก็เลยเก่า ใสขอแล้วกสิบาอผมึงขอตอนไหนไม่วมึงลักอันนวอื่นนั่บ่ทาจะมีจักรอีนี่ะใชเครื่องปรุงขอด้เครื่องปรุงขอด้เครื่องปรุงขอด้วอีเก้วุหออออตะมัเอ้าคนดกุงเดียวข้าคนกบหอี่าคือเพื่อนมึงกินน้ำกันนน่เนาะีเกียวกันเลยข้ไป แบเีออแบ่งสีขาวึงเอาเมื่อไห่ตีกูเอาไดคมไปพี่น้องเคนคองเมื่อเือนกันเนาะเว็ดหมือเว็ดเวักมือนี่มาห่นบานเลสายหรอสายบาอยู่สายหรอพี่กรณนั่งก็เด้อน้ออานม่ให้พี่กรณกินนะมาหอนพี่น้อง เนี่คิดถึงจังเลยคิดถึงบ่าวบ่ไม่ไม่นี่คิดหน่อยตวนีคือปีขึ้นตาหักแฮะกูปีกูปีเอิร์ดมึงเอิร์กูปีมั้งจะม่งดึกกูปีคิดหน่อยบ่าววะมาหอมบ่าวนะเอ้ามาคิดหน่อยบ่าววะโอ้ยพี่กรณ์ไปไปหันเดี๋ยวผมเปลี่ยนเองวัดดีเถอะบ่ววัดดีลุงกรณ์เถอะบ่ววัดดีเถอะบ่ววัดดีจ้าบ่บ่ ปานเพิ่มขีดเป็นเห็นมาสุกแม่เพป็นอันนีว้ว่าสป้ามาส้มแม่แลนดินตะกะปี่นออ้องเอ้ยพอดีเอ้าอีแม่สีดำครึ่งหนึ่งหวานครึ่งแม่แม่แล้วก็ได้เห็นป้าเห็นนะฮะไอเสียหนีขยันขนาดขอบใจขอบใจไอว่ามีขนมสับ น้อยมีขนมขนมยั่งอยู่บ่เอาหายบอกอันนี้นะโซล่าท้าขนมนะครับคนของซอยขนมบะหมี่บ่ขนมอีปานหน่เด้เขาจังมีอยู่ใสยปานวัดดีเหรอบ่าสายปานวัดดีเหรอบ่วัดดีจ้าวัดดีบังสายปานวัดดีดดดดจ้าเหรอโอ้ยพี่กอนป้าเป็นนี่แหละเดี๋ยวผมสีบเอง โอ้ยสกูปี้สกูปี้เอ้มันสกูปี้ว่างสายปานเอาสกูปี้มาหลินมั้งเครับยเขาสิไปหาอันเหมี่ยนคลองบาสุกนันเสียงหรอกเลยครับสิอันเตรียมบรรยูบรรนอนในพี่เล่าระกาสิหาเห็ดเนี่ยกินแรงมื่อเนี่ยโมโหว่าเสียดายยังกินเนาะว่าอยากว่าอยากกินต้มไก่พี่น้องมั่อเช้าก็สิ หาไก่มาต้มกินสูพีเรากินมสีบกแล้วอยนนพี่กอนนั่งก็เด้อนั่งสบายสบายน้ามัน่ะเบิร์ดแต่ว่าน่อยน่ะกดหน่อยทุกคนซื้อมากกั่าไะ Kĩ tinh bào bào, kĩ tinh bào bào, huh? Oh, so kỳnh hòa bóng. Mhm, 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 mhm,